คดีอั้งยี่ฟอกเงินสวลุกลาม เปิดเผย 8 ผู้ต้องหาแรกพบสายใต้พรรคดังและสวตัวจริง คุณคงจะตกใจเมื่อรู้ว่าคดีอั้งยี่ฟอกเงินสวไม่ใช่เรื่องราวของผู้คนทั่วไปแต่เป็นเครือข่ายซับซ้อนที่เกี่ยวข้องกับสายใต้พรรคการเมืองใหญ่และสมาชิกวุฒิสภาตัวจริง และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด หลังการสอบสวนอย่างละเอียดนานกว่า 8 เดือนกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ได้เปิดเผยรายชื่อ 8 ผู้ต้องหาแรก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสายใต้พรรคการเมืองใหญ่และมี 2 คนเป็นสมาชิกวุฒิสภาตัวจริง แต่ที่น่าประหลาดใจคือการสอบสวนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนักสอบสวนต้องติดตามเส้นทางเงินโยงขบวนการจัดฮั้วและตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์ของ 1,200 คนใน 45 จังหวัด นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้น พวกเขาพบว่ายังมีผู้ช่วยสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาตัวจริงเกี่ยวข้องในคดีนี้ และนี่คือส่วนที่น่าสงสัยในบางจังหวัดเช่นบุรีรัมย์พยานไม่ยอมให้ความร่วมมือและยังมีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการข่มขู่ในการให้ถ้อยคำในจังหวัดอำนาจเจริญและขอนแก่นซึ่งเป็นประเด็นที่คนในสังคมควรตั้งคำถามว่ามีการกดดันพยานหรือไม่ รายชื่อ 8 ผู้ต้องหาแรกประกอบด้วย 1. นางสาวนอ สายใต้พรรคการเมืองใหญ่ 2. นายสอ นักการเมืองท้องถิ่นจังหวัดนครศรีธรรมราช 3. นายวอ ผู้บริหาร 4. นางผอ 5. นางสาวอ สวตัวจริงภาคใต้ 6. นายวอ อดีตผู้สมัครสสพรรคใหญ่ 7. นางสาวม สวตัวจริงภาคตะวันตก 8. นายลอ นายกสมาคมภาคใต้ คำถามที่คุณควรถามตัวเอง คดีนี้จะส่งผลต่อการเมืองไทยอย่างไร และสำคัญกว่าจะมีผู้ต้องหาเพิ่มเติมในอนาคตหรือไม่ อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์